สนามมวยเวทีราชดำเนินครับขอบพระคุณคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลแล้วก็ผู้บริหารเวทีมวยราชดำเนินครับขอบคุณโปรโมเตอร์วันนี้ครับโปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วสมรักคำสิงห์ครับขึ้นมาเป่ากระหม่อมให้กับทางด้านของวีรชนทอเทพสุทินซึ่งก่อนมวยคู่นี้ชกนะครับทางด้านของ ผู้คนวงการหมัดมวยนะครับครอบครัวคนมวยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมอบเงินช่วยเหลือทางด้านของคุณอาศรีจุกจำลองเดชเจริญนะครับอดีตประธานชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวยคนแรกและก็ผู้บรรยายทีวีนะครับแล้วก็นักจัดรายการวิทยุ ผู้สื่อข่าวอาวุโสนะครับซึ่งตอนนี้นอนเป็นอัมพาตอยู่ที่โรงพยาบาลบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับคนวงการหมัดมวยไม่ว่าจะเป็นกรรมการนักมวยหัวหน้าคณะโปรโมเตอร์นะครับก็ทุกคนต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับยามเจ็บป่วยไข้เราช่วยกันรักษาครับเราเป็นครอบครัวใหญ่ที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ มาดูคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านของโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้งนะครับมานี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับนักชกจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับเจอกับทางด้านของวีรชนทอเทพสุทินมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับนักชกจากอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ปล่อยตัวมาในยกนี้ครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่อยู่ที่ ทางด้านของ เจ้าโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้งล่ะครับ ได้เปรียบอยู่ครับประมาณ สิบเอ็ดแปด ไม่แพงแต่อย่างใดเลยนะครับ วีรชนนี่ต้องบอกว่าพร้อมที่จะพลิกได้ทุกเมื่อนะครับ ก่อนหน้านั้นชนะเพชรสยามจิตเมืองนนท์ครับแพ้รุ่งอุบลสกามิและมาแพ้สถานฟ้าสกามิที่ร้อยเอ็ดส่วนโชคนำชัยนี่แพ้ศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่ไซทองมาที่ช่องสิบเอ็ดนะครับ เสียบเข่าซ้ายครับ วีรชน ในต้องยกให้แดงแล้วครับ แต่ว่าอาวุธหลากหลายต้องอยู่ที่วีรชนครับ แทงเข่าซ้ายครับวีรชนโชคนำชัยแทงซ้าย กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับ นี่เพิ่งไปเที่ยวฝรั่งเศสมาครับผอ.โด่งนะครับ จาก การกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดฉะเชิงเทราตีเข่าขวาครับโชคนำชัย วีรชนจับแบบนี้โชคนำชัยตีลำบากครับอ่าไม่เป็นไรครับแยกออกมาหาจังหวะเข้าทำกันใหม่ เดินเข้าหาครับโชคนำชัยครับ วีรชนดักแทงเข่าขวาไว้โชคนำชัยเด้งตีขวาครับเสียบขวาไป เสียบซ้ายคืนครับทางด้านของเจ้าวีรชนโชคนำชัยโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ เด้งตีเข่าซ้ายครับโชคนำชัยครับ เสียบขวาครับ นี่เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่มีแฝดนะครับ อ่าวีรชนโต้เข่าหนีไม่ออกมันก็ต้องโต้แล้วครับ แทงซ้ายโต้ขึ้นด้วยขวา โชคนำชัยมาขวาครับศัตรูถอยหลังแล้วก็แทงซ้ายครับวีรชน กรรมการวรศักดิ์แยกออกมาครับ แปดแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับชาวต่างชาติหนึ่งร้อยสามคนครับวันนี้ศึกจิตเมืองนนท์ ช่วงนี้โปรโมเตอร์ยิ้มได้ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับจัดเล็กจัดใหญ่นะครับ ชาวต่างชาติเยอะคนไทยก็แยะ ที่น่าเป็นกังวลก็ลุมพินีครับแหมต้องบอกว่าใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยากให้แฟนหมัดมวยนี่ไปไปช่วยกันเยอะๆหน่อยครับโดยเฉพาะพรุ่งนี้อ้าวอุ้ยวางแข้งขวาดักแทงเข่าซ้ายครับวีระชนแล้วก็โหนครับ เป็นไอ้ห้อยไอ้โหนไปหมดยกที่สามครับ พยายามสู้พยายามเถียงทุกลูกทุกดอกครับทางด้านของวีระชนครับ ปล่อยตัวมาในยกที่สี่ครับแดงยังได้เปรียบอยู่นะครับประมาณ ห้าสอง ครับ ก็ ไหลไปอีก หนึ่งกิ๊ก ก็หนึ่งกิ๊กก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ ถ้าเกิดมากกว่าหนึ่งกิ๊กสองกิ๊กสามกิ๊กมาจะปวดหัว เสียบขวาครับโชคนำชัยตีขวามา วีระชนต้องโต้นะครับถ้าเกิดไม่โต้ก็ต้องผลักออกดันออกสลัดให้หลุดอ้าวแข้งขวาได้คืนด้วยขวาครับทางด้านของโชคนำชัยครับคืนด้วยเข่าครับรับแข้งมา ราชามวยสเต็ปอุสะพานใหม่ขอบพระคุณ ตีแม่จะตีซ้ายโชคนำชัยยกขาบังไว้กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับแยก โชคนำชัยลุยครับเจอแข้งขวาของวีระชนครับคืนด้วยแข้งขวา ต้องหมัดต้องออกทีแข้งต้องออกทีหน่อยครับแม่เอาละครับได้แข้งซ้ายครับวีระชน โชคนำชัยไม่สนครับ รัดได้ตีทุกท่าครับ ไม่ต้องรอแต่งตัวดีครับโชคนำชัยนี่คือคุณสมบัติของเขาเลยครับมีลูกขยันครับตีเจ็บไม่เจ็บไม่รู้แล้วครับคือแกพยายามแทงพยายามเสียบครับเสียบซ้ายครับ นักมวยเข่าบางคนนี่โอ้โหแต่งตัวครับแต่งตัวจนพอแต่งตัวเสร็จปุ๊บกรรมการแยกพอดีอ้าวพลิกมาเหลี่ยมนอกแต่วางแข้งซ้ายไม่ได้ ตั้งซ้ายขวางไว้ไม่ได้ครับโอ้โหเสียบขวาเสียบซ้าย ขวาครับโชคนำชัย ดึงมาเด้งตีขวาครับ เอาละครับวีรชนพยายามสู้เข่าครับแต่ว่าการจับของเจ้าโชคนำชัยจับได้เปรียบครับตีเข่าขวาครับ อาชีพถนัดเลยครับแทงซ้ายแทงขวาแทงขวา ไปกันใหญ่แล้วครับ ไปไหนต่อไหนแล้วครับตอนนี้เรื่องของตลาดหลักทรัพย์เดินเข้าหา ถีบซ้ายครับวีรชน แข้งขวาครับวีรชนครับ โชคนำชัยแทงซ้าย เสียบขวาครับโชคนำชัยวีรชนตีขวา ก็พยายามเฮกันอยู่ครับกองเชียร์ของวีรชนทอเทพสุทิน กำปั้นแทงเข่าซ้าย ตัดมาแข้งซ้ายโดนเกี่ยวได้อีก แทงขวาครับโอ้พอใน พอในปุ๊บเจอเสียบอีกแล้วครับ ดูครับ เลยลัดฟัดตีครับทางด้านของเจ้าโชคนำชัยครับ แทงขวาแทงซ้ายครับโชคนำชัย ก็ดูแล้วนี่ครับคือเจ็บไม่เจ็บไม่รู้แล้วครับแกแทงมาก่อนครับมันก็ได้รูปได้ทรงด้วยครับเพราะว่าทางด้านของเจ้าวีรชนเนี่ย ไม่โต้ครับ อือหือ เดินครับวีระชนไม่เดินไม่ได้แล้วครับแม่พอจะขยับเดินก็หมดยกพอดีครับยกสุดท้ายไล่ไม่ทันจริงๆครับ โชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้งครับม้วนเดียวจบครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ผลการแข่งขัน